เมืองแสนล็อกหาผู้สร้าง
อะโอ้ อัวถึงกะยืงครึ่งเลย
ใครวะน่า ช่วงเวลาของอัวในแซนล็อก อ้อ ฮะอ้อ โอ้ ป้ายอาเล็กนั่งชื่ออัวเอง
Howdy.
หลังจากที่ เรามาถึงเมือง
Hi there.
แสนนักสร้างจากทอสกาย
You must be the new builder. I'm Ian, the other new builder.
เธอจะแนะนำตัวว่าเธอคือผู้ สร้างเหมือนเรา
I just got here a week ago.
ที่เพิ่งมา ถึงเมื่อวานนี้เอง
Nice to meet ya.
เขา จะพาเราไปหาเจ้าของเวิร์กช็อปคนเก่า
I'm here to take you to the Commerce Guild. The retiring builder and the commissioner are there.
กับประธานการค้าที่ กำลังรออยู่
Let's not keep them waiting. Follow me.
เหนี ยน
Howdy there, I'm Yan, president of the Sandrock Commerce Guild.
ประธานการค้าหลังจากที่ตามเธอ มา เขาจะ แนะนำ เมสันว่าเป็นเจ้าของเวิร์
Pleased to make your acquaintance, yada, yada, yada.
กช็อปคนเก่า และเขา
I'll be
ว่ามีหน้าที่
กำลังปลดเกษียณ
overseeing you with
ดูแล
แล้ว
Yan,
งานประจำ วังของพวกลือ
but don't think of me as your boss.
เอาเป็นว่าคิดซะว่า
Think of me more as, um,
อัว เป็นลูกพี่ของ พวกลือก็แล้ว
a buddy that's your, uh,
กัน เจ้าของเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย
uh, supervisor.
แม่
This here's Mason.
จะว่าไปคงอยู่ข้างๆ
He's retiring, hence, you know, the whole reason for you being here and whatnot.
ช้างก็คือเมสัง เขาเป็นเจ้าของ เวิร์กช็อปของเก่า นะ
But you knew that already.
พวกเธอก็น่าจะ รู้อยู่แล้ว
Uh, what am I talking about?
เมสังอ่ะเขาเก ษียณแล้ว
Anyway, see that workshop there on the other side of the tracks?
เห็นเวิร์กช็อปที่อยู่ข้างหน้านั่ง เปล่าทางรถไฟ
It used to be Mason's, but now it's all yours.
นั่งนะ มาเป็นของไหนแล้ว เยี่ยมไปเลยใช่หรือเปล่า
Ain't that swell? Just think of all the great...
จะจะว่าไป
Uh, well, I am now speechless.
แล้วเมสัง
Uh, Mason, as the uh, established builder of Sandrock, why don't you say a couple of inspiring words?
ลองพูด อะไรให้เด็กใหม่ฟัง หน่อยสิ ใน ฐานะเป็น คงเก่าของพวก แซงล็อกอย่างเรา
Um, well, let's not
อ๋อ
ฉันเมสันไม่ต้องพูดอะไรมากเป็นทางการ
get too friendly. I um, am on my way out of here.
สินะ จริงสิอเล็กซ์ ตอนนี้เวิร์กช็อปของ
<clears throat> My workshop is yours now.
ฉัน เป็นของนายแล้วล่ะ
You may find it run down and dilapidated,
สภาพมัน อาจจะดูไม่ค่อยได้ หน่อยละนะ แต่นั่นนะมันมีจิตวิญญาณเต็มเปี่ยมเลยละ
ill-equipped, and it is certainly those things, but you may
จริง จริงที่สุด เลย จากนั้นผมก็เก็บของฟาร์มไปเรื่อยๆ จนสามารถสร้าง
สั่งอะไรวะอัวจะเก็บของไอ้ช่างเอ้ยเก็บให้หมดเลย โอ้ยขุกอยากขุกยิงโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยขุกโอ้ย หลังจากที่อัวฟังมานังอัวก็ส่งของตังเคว
Now that's a nice looking pick.
กส่ง
Next, once it's made, you can con- eh.
ไอ้หมองนี่ก็ผูกปักเกิงจงอัวไม่อยากฟัง หลังจากส่งเควกเสร็จอัวก็สั่งหลวงแม่งทุกที่เลย แล้วไอ้หมอนางแม่งก็สั่งให้อัวไปสร้างของอะไรก็ไม่รู้ พอกลับมาถึงเวิร์กช็อปอัวก็ดูเลยแบกแป้งอืมแต่พอดูไปดูมาของไม่พอซะงั้นอ่ะก็ต้องไปฟางใหม่
On what?
หลัง จากนั้นไอ้หมองนี่ก็สั่งให้อัวไป
So now you have normally the mayor handles registrations.
ลงทะเบียงฟัง
Mindlessly. Oh, uh, anyway.
แต่ในขณะที่อัวกำลังจะไปลงทะเบียงฟัง
โอ้
Oh, who goes there?
หรือเป็นใคร โอ้
Oh, it's you.
หรือคือเจ้าของเวิร์กช็อปคนใหม่ งั้นเหรอ
I thought you were one of Logan's gang.
หน้าตาแบบนี้ เกือบนึกแค่ว่าเป็นคนของโลแกนซะแล้ว
Silly me, you look nothing <laughs> like an outlaw.
แต่ดูจาก หน้าตาของลือแล้วจะเป็นโจรทะเลทรายได้ยังไงกันเล่า
หลังจากนั้นไอ้หมอนี่ก็อยากทดสอบอัว
เข้ามาเลย
Come, come and attack me.
โจมตีอ้วมา
I won't fight back.
อ้วจะไม่ตอบโต้ลือสักนิด
ฮ่าฮ่า
Is that all you've got?
จ้า ฮ่า จ้า
Don't tell me you skip leg day.
ฮ่า
มาสุดยอดเลย
Okay, you can swing a weapon around.
ลือสวิงได้สุดยอดไปเลย เอาละ
Now it's my turn.
ถึงตาอ้วแล้ว
โอ้ยหรือไม่เห็นเหมือนว่าตอนแรกที่บอกไว้เลยจะไปตอบโต้อัวไง
Stand.
เอาละ
Enough.
หมดเวลา สนุกแล้ว
I grow weary.
ฉันสนุกมามากพอแล้วล่ะ ฮึบ
To end this!
จบเกมละ ฟังฉันให้ดีนะไอ้เจ้าคนขี้
Lazy mopstick.
เกียจ
Me and my boys have had enough to hear with you.
ฉันกับเราพี่น้องฉันไม่ อยากจะฟังคำก้องโตของนายแล้วรถเข็นของฉันล่ะ
Where's our lift, huh?
ที่รับปากฉันอะอยู่ไหน
โอ้พี่ชายล็อกกี้มาคุยกันดีๆเถอะด้าได้โปรด
But
ใครเป็นพี่ของแกฮะ
เถอะ
Mason's leaving.
ตั้งแต่ ที่เมสันเกษียณ
You promised me you'd do it yourself.
แกก็บอกแกจะทำ เองไม่ใช่ได้ยังไงแ
First it was that cold, and then it was your turtle.
ล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ตอนแรกแกบอกว่าเป็นหวัด
Today I find
ต่อจากนั้นแกก็ว่าเต่า
you don't even got a turtle.
ของแกป่วย
Do you understand how much money I'm losing here?
แต่สุดท้าย ฉันก็รู้ว่าแกไม่ได้เลี้ยงเต่าสัก หน่อย
แก รู้ไหมฉันเสีย
So now I gotta give you a beatdown.
เงินได้มากเท่าไหร่นะฮะวันนี้ฉันต้องอัดแกสัก
Sorry, pal,
ทีแล้วละมั้ง
but it's a company policy.
โอ้ไม่ไม่ไม่นะพี่ชายล็อกกี้เราจะจัดการให้อย่างแน่นอนเลยนะจริงสินั่นไงเด็กใหม่นะเขาจะจัดการให้คุณเองไม่ต้องห่วงเลยดูสิพวกพวกเขามาแล้วนะ
ฮะ
ดูเหมือนพวกเราจะมาผิดเวลาแล้วเนี่ยอืมอัวก็ว่างั้น อ่ะ
No, with Mason.
หลังจากที่อัวหังเคงเสกอัวก็ไปติดตั้งเคงให้พวกนางหยอกเยี่ยงเลย
ไปเป็นหน่วยกล้าตายสิ ครับ เออ กดเลยนะ
อยากยังเลย หลังจากเรื่องในวังนั้น ก็ผ่านมาหกวังในแสงล็อก พายุเข้า
Greetings, Skinny Arms.
เฮงโฮ ก็มา ทักทางหน้า
No doubt you've noticed the countless granules of sand being mercilessly tossed.
บ้าง พ้องกักเอาของมา ให้ว่า แต่ตัวเอง บอกว่าไม่ยังไป
I'm here to inform you,
ต้องใช้แต่น้ำตาไหลเป็นหนังเลย
as the protector of Sandrock, that you have no need to be afraid.
แสกตาก็เอาไปใช้เองเถอะไม่ต้องมาหา ว่าออกว่าหาเองก็ได้
We do recommend staying indoors until the sandstorm.
หลังจากที่พายุซาห่างไป ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมยกเว้นบ้างเมืองที่เสียหายว่าก็ต้องเป็นคงช่อง ช่วยเหลือชาวบ้าน ต่อไป